สวัสดีนะครับทุกคน อยู่กับผมนะครับ BearFuxkrorn นะครับ วันนี้แบร์อยากไป EP ที่ 22 ถ้าจำไม่ผิด EP ที่ 22 นะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่ เขื่อนอะไรวะเขื่อนตะโละมาโฆง น่าจะใช่ ถ้าอ่านชื่อผิดก็ขออภัยนะครับ เดี๋ยวมัน จุด สำคัญอยู่ตรงนู้นครับเป็นสะพานสีดำขึ้นไปข้างบนนะครับ แต่ตอนนี้ผมมาจอดรถตรงนี้นะครับ เพราะว่าตรงนี้ มันร่มนะครับ มัน ตรงที่อื่นนี่มันไม่มีที่ร่มนะครับ เดี๋ยว บรรยากาศ ที่ เนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูนะครับ นี่เป็นแบบสถานที่เช็คอินใหม่นะครับ เป็นแลนด์มาร์คใหม่ของจังหวัดยะลานะครับ แล้วก็ก่อนไปชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปนะครับ ไปนะครับ ไปดู บรรยากาศกันเลยนะครับ ไป โอ้โห ไกลพอสมควรนะครับ แต่ก็เดินไปดีกว่า นี่จะเป็นแม่น้ำนะครับ แม่น้ำอะไรไม่รู้นะครับ ผมก็ ไม่ได้ดู แต่ว่าเขามีป้ายห้ามไม่ให้ลงเล่นน้ำนะครับ ไป โอ้โหตรงนี้จะมีเก้าอี้ให้นั่งด้วยนะครับ นี่ครับ จะมีเก้าอี้สุดทางเลยนะครับ เก้าอี้แบบเล็กๆแบบนี้นะครับ ไม่ใครจะนั่งวะร้อนจะตายเนี่ย <laughs> ก็น่าจะ ช่วงเย็นนะครับ น่าจะตอนเย็นน่าจะไม่ร้อน น่าจะมีคนมานั่ง เล่นนะครับ <laughs> เห็นตัวอักษรนี้ไหมครับเห็นไหมครับ เห็นไหม ก็เขียนว่า Selamat datang ke sini ซึ่งภาษามาลายูนะแปลว่ายินดีต้อนรับ เข้าสู่ที่นี่นะครับ ไป ใครว่าเขียน นี่ครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นภาษามาลายูเหมือนกันนะครับก็เขียนว่า Tolong bantu untuk tetap bersih ซึ่งหมายความว่า ช่วยรักษาความสะอาดอะไรประมาณนี้นะครับ ไป ตรงนี้เป็นภาษาไทยนะครับ แต่ใครมาเขียนมันเนี่ย ตรงนี้เป็นภาษาไทยนะครับโปรดช่วย กันรักษาความสะอาดก็ นี่ภาษามาลายูนะครับ Tolong bantu untuk tetap bersih ความหมายก็คือโปรดช่วยกันรักษาความสะอาด นี่ไป นี่นะครับ นี่จะเป็นอะไรวะ อ่างเก็บน้ำ <laughs> อ่างเก็บน้ำนะครับอ่างเก็บน้ำบ้านไบค์นะครับ ที่เขาเขียนในนั่นนะครับแต่ว่านี่ไงนี่ไงนี่อ๋อนี่ไงนี่ไง ที่นี่บ้านไบค์นะครับ เขื่อนตะโละมาโฆง ไม่รู้ว่าเห็นไหม นี่ มาทางนี้ นี่เป็นจุดให้เราน่าจะให้เรามาถ่ายรูปนะครับ นี่ มาหากล้องเดินช้าเว้ย นี่นะครับ ที่นี่บ้านไบค์ เขื่อนตะโละมาโฆง นะครับก็ น่าจะเป็นที่ถ่ายรูปนะครับ เดี๋ยว เราจะขึ้นไปบนนู้นนะครับ ขึ้นไปบนสะพานนั้นสะพานสีดำนู้นนะครับไปดู บรรยากาศจากข้างบนนะครับไปดูวิวน่าจะเห็น ไกลอยู่นะครับไป ตรงนู้นมีเจ้าบ่าวเจ้าสาวมาถ่ายรูปนะครับเห็นไหม เห็นไหม ซูมหน่อยซูมหน่อยนี่นู่นแต่ไม่ค่อยชัดไม่เป็นไร เป็นน่าจะเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาว มาถ่ายรูปนะครับไป นี่อะไรวะ โอ้สูงมากครับ สูงมากเลย อะไรวะ น่าจะเป็นที่ปล่อยน้ำนะครับปล่อยน้ำลงข้างล่าง ไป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  นี่นะครับ ก็น่าจะเป็นที่ ให้ถ่ายรูปนะครับก็มีเก้าอี้ที่นั่งถ่ายรูปเป็นสวนเป็นดอกไม้นะครับเป็นดอกไม้ สวยๆ ตรงนู้นก็ เห็นไหม เห็นไหมป้าย ยินดีต้อนรับ ตะโละเขื่อนตะโละมาโฆงบ้านไบค์นะครับไปดูไปใกล้ๆดูใกล้ๆนี่ก็ สวนดอกไม้นะครับก็สวยงามอยู่ จะตายแล้ว <laughs> นี่ นี่ ร้อนนะครับ นี่เห็นไหม ยินดีต้อนรับ เขื่อน ตะโละมาโฆงบ้านไบค์นะครับ โอ๊ย ตีได้ไหมอ่ะเจ็บมะ เนี่ยเจ็บมะคืออะไรวะเจ็บมะนี่คือใคร นี่เจ็บมะนี่คือใครใครรู้บอกนะ <laughs> นี่เจ็บมะไม่ใช่ เป็นเจ้าของไอ้เขาเรียกอะไรนี่ อันนี้หรือเปล่า <laughs> ไปขึ้นข้างบนไป โอ้นี่มีคอนกรีตด้วยให้เดินนะครับ ถึงแล้วถึงแล้วจะขึ้นแล้ว กระบองเพชรหรือเปล่า ต้นอะไรนี่ ไม่รู้จักไป ถึงแล้วนะครับ ก็ คล้ายๆกับไอ้นั่นนะคล้ายๆกับ สกายวอล์กใช่ไหมสกายวอล์กที่ปัตตานี ใช่ไหม คล้ายๆกันแหละไป ขึ้นไปดูบรรยากาศข้างบนนะครับ โน่ ขึ้นมาตรงนี้เร็ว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 ช้าเลยขากล้องเดินช้าหน่อยเนาะ เป็นสนามบอลไหม มีร้านขายนิดหน่อย น่าจะเป็นที่จอดรถด้วยไม่รู้ ไม่แน่ใจเพราะว่า วันนี้ไม่ค่อยมีคนไป มาดูบรรยากาศตรงนี้ก่อน ยังไม่สุดนะครับอันนี้ขึ้นยังไม่สุดนะครับเดี๋ยวมาดูบรรยากาศตรงนี้ก่อน ลองดูไปรอบๆนะ ลองดูไปรอบๆโน่ สวยไหม อันนู้ นี่ ตรงนู้นเป็นที่ที่ผมจอดรถเมื่อกี้นะครับ เห็นไหมไกลเกิน ไกลอยู่นะไปขึ้นไป นี่ เดี๋ยวดูบรรยากาศตรงนี้ก่อน เดี๋ยวดูบรรยากาศตรงนี้ก่อน นี่นะครับ เอ้ตากล้องนี่เดินช้าเว้ย <laughs> นี่ก็สูงมากว่าเมื่อกี้นิดหนึ่งนะครับ ก็ดูบรรยากาศรอบๆแล้วก็เริ่มจะเห็นอาคารแล้วตรงไกลๆนู้น อาคารที่ไหนไม่รู้ โอ้มีเสียงวัยรุ่นเบิ้ลมอเตอร์ไซค์ด้วยข้างล่าง <laughs> โอเคไปขึ้นไปต่อ ขึ้นกันต่อ ตรงนู้นมีเก้าอี้ให้นั่งด้วยนะครับแต่ว่า มีทางลงไหมอ่ะนู้นเห็นไหม จุดแคมปิ้งนะครับโอ้ เขาให้เรามาแคมปิ้งด้วยเหรอ เดี๋ยววันหลังนะครับวันหลังถ้าผมว่างผมจะมาตั้งแคมป์ตรงนี้ชวนเพื่อนๆมาไป โอ้มีแคมปิ้งได้ด้วย จุดแล้วถ้าจะลงไปถ่ายรูปได้ไหมเนี่ย ลงไปได้ไหมอ่ะ ลงได้ลงทางนี้ ถึงแล้ว ถึงแล้วนะครับ ถึงนี้เป็นบนสุดแล้วนะครับบนสุด ดูข้างล่างนะครับดูข้างล่างเป็นหินนะครับ เขาไอ อัด เสา คือเจียเสาออกนิดนึงเจียหินออกนิดนึงแล้วก็ตั้งเสา ใส่สกรูนะครับก็ น่าจะทนอยู่นี่เป็นบรรยากาศข้างบนสุดนะครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศจากข้างล่าง ดูนี่นะครับ นี่บนสุดแล้ว นี่ เดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆ นี่ เดี๋ยวเราลงไปถ่ายรูปที่จุดแคมปิ้งนั้นดีกว่าไป เอ้า ลงทางไหนอะ ลงทางไหน ลงทางไหนลงทางไหนลงทางไหน ลงได้ไหม นี่ อ๋อภูแคมปิ้งโอ้ ภูแคมปิ้งนะไม่ใช่จุดแคมปิ้งผมอ่านผิดเมื่อกี้ <laughs> เมื่อกี้อ่านไม่ได้ดูภูแคมปิ้งนะครับ จุดภูแคมปิ้งนี่ เป็นพูลแคมปิ้งนะครับ พูลแคมปิ้ง มีธงชาติไทยด้วยก็ เดี๋ยวดูบรรยากาศทั้งนู้นก็ถ้ากลางคืนนี่ผมว่าน่าจะน่าอยู่นะครับ มากางเต็นท์นอนอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ ปิ้งย่างกลางคืนนี่ผมว่า บรรยากาศ น่ามามากนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็คงไม่มีอะไรมากแล้วนะครับก็ ถ้าใครอยากมาก็นะครับ อะไรวะ อ่างเก็บน้ำบ้านไบเขื่อนตะโละมาโฆงนะครับ จังหวัดยะลาหรือว่าอำเภออะไรผมก็ไม่แน่ใจ <laughs> เดี๋ยวผมจะหาแล้วก็ลง ใน ชื่อคลิปหรือว่าอะไรเขาเรียกอะไร description อะไรนะ <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของผมเลยนะครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย